สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบกันอีกแล้วนะคะกับสปอยนิยายคดีฆาตกรรม EP ที่2นะคะซึ่งแน่นอนว่าหลังจากที่เราได้มีการแบบว่าอัด EP แรกกันไปแล้วนะคะกับนิยายที่มีชื่อว่าคดีฆาตกรรมในคฤหาสน์เขาวงกตนะซึ่งในเรื่องของ EP แรกเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นการแนะนำละกันนะว่าสถานที่เกิดเหตุเนี่ยมันเป็นคฤหาสน์หลังหนึ่งที่เรียกได้ว่าถูกสร้างโดยสถาปนิกชื่อดังที่มีแบบแผนของคฤหาสน์เนี่ยค่อนข้างจะงงมากๆเลยทีเดียวแล้วก็อย่าง EP แรกเนี่ยก็ได้เล่าให้กับเพื่อนๆฟังไปแล้วนะคะว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรยังไงมีตัวละครไหนบ้างนะที่ไปที่นั่นนะคะก็โหแค่ EP 1เนี่ยเรียกได้ว่าเข้มข้นเลยทีเดียวนะคะแต่ต่อไปเนี่ยเราก็จะมาฟัง EP 2 กันต่อเลยนะว่าจากเหตุการณ์คราวที่แล้วนะคะที่ฝนเนี่ยได้เล่าค้างไว้นะว่ามันมีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นนั่นก็คือเจ้าของคฤหาสน์หรืออาจารย์ของเราเนี่ยได้มีการจบชีวิตตัวเองลงแล้วหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยมีลูกศิษย์คนนึงนะที่เป็นเหมือนกับนักเขียนนวนิยายชื่อดังที่ถูกเชิญมาที่นี่เนี่ยก็ถูกฆาตกรรมตายไปด้วยแล้วมันก็งงละสิทีนี้ว่าไอ้ศพรายแรกนั้นเนี่ยเป็นใครมาจากไหนนะคะเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะมาฟังกันต่อนะใน EP 2 กับเรื่องราวนี้กันนะคะแต่ก่อนอื่นนะที่เพื่อนๆจะไปฟังเรื่องราวถัดไปหลังจากนี้นะคะใครที่เพิ่งเข้ามาฟังนะคะแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe ก็อย่าลืมกดเป็นกำลังใจให้ฝนด้วยนะคะและอย่างที่บอกไปนะว่าเรื่องราวนิยายเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นการสปอยนิยายครั้งแรกของฝนเลยนะถ้าหากว่าเนื้อหาส่วนไหนหรือตรงไหนมันพูดตะกุกตะกักไปนะคะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะแล้วก็แน่นอนว่าฝนอ่านทุกคอมเมนต์แน่ๆนะคะแล้วก็จะเอามาปรับปรุงนะคะในการสปอยครั้งถัดไปและ EP ถัดไปค่ะเอาล่ะเรานะคะมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะเพื่อนๆอย่างที่บอกไปนะว่า EP ที่แล้วนะคะเราค้างกันไว้ที่ว่าหลังจากที่อาจารย์เนี่ยได้จบชีวิตลงในคฤหาสน์ของตัวเองแล้วหลังจากนั้นไม่นานก็มีคนที่ถูกรับเชิญหรือแขกรับเชิญในบ้านหลังนั้นเนี่ยก็ถูกฆาตกรรมเสียชีวิตลงไปด้วยนะซึ่งมันก็สร้างความตื่นตระหนกตกใจให้กับคนหรือแขกที่อยู่ในคฤหาสน์หลังนั้นมากๆเลยแล้วในเช้าวันถัดมาค่ะอุตยามะตัวเอกของเราหรือบรรณาธิการที่ถูกเชิญไปที่คฤหาสน์แห่งนี้เนี่ยเขาก็สะดุ้งตื่นขึ้นมานะเพราะว่ามีคนคนหนึ่งที่มีชื่อว่านายชิมาดะเนี่ยมาปลุกอุตยามะให้ตื่นด้วยเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เนี่ยแหละเพราะว่ามีใครก็ไม่รู้ในบ้านนี้นะถูกฆาตกรรมและตัวอุตยามะเองเนี่ยก็ไม่รู้เรื่องเพราะตัวเองในคืนวันเกิดเหตุเนี่ยก็กินเหล้าแล้วก็เมาหนักมากแล้วก็ไม่ได้นอนในห้องตัวเองด้วยแต่ไปนอนในห้องใหญ่หรือว่าห้องโถงแทนนะตื่นเช้ามาก็เลยมีคนมาปลุกว่าเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้นแล้วนะอุตยามะด้วยความที่แบบตกใจ มากๆเลยเขาเนี่ยก็ได้รีบเด้งตัวตื่นขึ้นมานะพร้อมกับชิมาดะแล้วก็ไปยังสถานที่เกิดเหตุซึ่งห้องที่เกิดเหตุหรือห้องที่พบศพที่2เป็นห้องห้องหนึ่งที่มีชื่อว่ามิโนทอร์ซึ่งห้องห้องนี้เนี่ยเป็นห้องที่มีคนคนนึงพักอยู่ที่มีชื่อว่าซูซากิโซซุเกะและแน่นอนว่าคนที่ตกเป็นเหยื่อในศพรายนี้เนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นคนคนนี้นั่นเองนั่นก็คือซูซากิซึ่งพอรู้แบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้ทั้งคู่เนี่ยต่างตกใจมากๆเลยเพราะแน่นอนว่าลักษณะที่อุตายามะเนี่ยได้ไปเจอคือเจอร่างของซูซูกิเนี่ยได้นอนจมกองเลือดอยู่แถมคอเนี่ยยังหักแล้วก็พับไปอีกข้างนึงลักษณะเนี่ยเหมือนกับถูกตัดศีรษะออกไปจนเกือบขาดนะแล้วไอ้ตรงบนคอหรือบนตอคอเนี่ยที่ถูกตัดออกไปเนี่ยมีหัวของหัวควายเนี่ยตั้งวางทิ้งไว้ตรงนั้นอยู่นะซึ่งมันก็สร้างความตื่นตระหนกตกใจให้กับคนที่ไปพบเห็นเหตุการณ์นั้นมากๆเลยเมื่อทุกคนเนี่ยต่างมาอยู่กันที่ห้องนี้แล้วเนี่ยแน่นอนว่าทั้งของอุตายามะชิมาดะและคิโยมุระเนี่ยต่างก็ต้องสังเกตนะถึงสถานที่เกิดเหตุหรือห้องมิโนทอร์ห้องนี้ว่ามันมีอะไรผิดปกติไปบ้างลักษณะของห้องเนี่ยก็คือเป็นห้องที่ถูกปูพรมด้วยสีขาวแล้วก็ร่างของผู้เสียชีวิตเนี่ยนอนจมกองเลือดอยู่ตรงนั้นนะสภาพเนี่ยก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะสยองมากๆเลยทีเดียวซึ่งแน่นอนว่าพอมันเกิดเหตุการณ์ที่ว่าเจอร่างหรือว่าเจอศพที่2แล้วเนี่ยครั้นว่าจะแบบให้อยู่เฉยเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้นะทุกคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุณตอนนั้นเนี่ยที่ได้มาดูร่างเนี่ยก็ต่างปรึกษากันว่าจะเอายังไงดีกับร่างร่างนี้นะเพราะนี่มันไม่ใช่ศพแรกแล้วแต่มันเป็นศพที่2ซึ่งมันควรที่จะต้องมีการแจ้งตำรวจหรือเปล่านะทันทีทันใดที่ทุกคนเนี่ยตัดสินใจว่าจะแจ้งตำรวจเนี่ยมันก็ยังแจ้งเลยไม่ได้นะเพราะว่าแน่นอนว่ามันติดเงื่อนไขเงื่อนไขหนึ่งนั่นก็คือเงื่อนไขที่ว่าการแข่งขันแต่งนิยายคดีฆาตกรรมในครั้งนี้เนี่ยจะต้องถูกทำให้เสร็จสิ้นก่อนที่จะโทรแจ้งตำรวจว่าเกิดอะไรขึ้นนะมันก็เลยทำให้ทุกคนเนี่ยลังเลว่าจะเอายังไงกันดีกับเหตุการณ์นี้มันก็เลยมีคนคนนึงเนี่ยเสนอขึ้นมาว่าเอ๊ะหรือเราเนี่ยลองปรึกษาคุณเลขาของอาจารย์ก่อนดีที่มีชื่อว่าอิโนะว่าเราเนี่ยจะทำยังไงดีเพราะว่าเหตุการณ์ครั้งที่2หรือว่าร่างที่2ที่มันเจอเนี่ยมันเหนือความคาดหมายและมันก็ไม่ได้อยู่ในแพลนด้วยแถมการที่มีศพอยู่ในบ้านทั้งสองศพเนี่ยมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ดีนักเราเนี่ยควรที่จะโทรหาเจ้าหน้าที่ตำรวจมากกว่าพอได้แบบนั้นปุ๊บเนี่ยทุกคนเนี่ยต่างก็ไปหาอิโนะนะแต่ปรากฏว่าไปหายังไงเนี่ยก็หาไม่เจอนะเพื่อนๆซึ่งก็ไม่รู้เนี่ยว่าอิโนะเนี่ยไปไหนเนี่ยก็เลยได้เดินไปยังห้องส่วนกลางหรือห้องสันทนาการและได้ทำการยกหูโทรศัพท์เพื่อที่จะโทรหาเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกเล่าเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดแต่เหตุการณ์เนี่ยกลับพลิกผันนะเพราะว่าสายโทรศัพท์เนี่ยถูกตัดขาดซึ่งไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครเนี่ยเป็นคนตัดและมันก็เลยกลายเป็นว่าเรื่องราวเนี่ยมันก็ยิ่งแบบแย่ลงไปกว่าเดิมเพราะมันกลายเป็นว่าแขกรับเชิญที่อยู่ในคฤหาสน์หลังนี้เนี่ยถูกขังอยู่ในคฤหาสน์ที่นี่ ซึ่งมันเป็นคฤหาสน์ปิดตาย ไม่สามารถติดต่อกับคนภายนอกได้เลย โทรศัพท์ก็ใช้การไม่ได้ และที่สำคัญก็คือคฤหาสน์หลังนี้ไม่มีใครสามารถออกไปได้ เพราะคนที่มีกุญแจที่จะออกไปข้างนอกได้ มีเพียงคนเดียวเท่านั้นนั่นก็คืออิโนะนะของเรา และณตอนนี้ก็ไม่มีใครเจออิโนะอีกด้วย จนกระทั่งเวลาเนี่ยมันก็ล่วงเลยไปจนถึงบ่ายแก่ๆในวันเดียวกันนั่นเอง ทุกคนต่างก็สงสัยว่าถ้าอิโนะออกไปซื้อของตั้งแต่เมื่อวาน แล้วทำไมตอนนี้อิโนะยังไม่กลับมาอีกนะ ก็เลยเหมือนกับจะต้องตามหากันจริงจังแล้วแหละว่าอิโนะไปไหน นั่นเนี่ยมันก็เลยทำให้แกนนำที่แบบทำตัวเป็นนักสืบในเรื่องราวนี้มากที่สุดคือชิมาดะ อุตายามะเนี่ยก็ปรึกษากันต่อว่าเราเนี่ยควรไปหาอิโนะที่ห้องเขาเลยดีกว่านะ เพื่อที่จะไปคุยกันให้รู้เรื่องเลยว่าไปไหนทำไมไปนานจังแล้วก็ยังไม่กลับมาอีก นั่นเนี่ยมันก็เลยทำให้ทั้งชิมาดะแล้วก็อุตายามะได้ตัดสินใจเดินไปยังห้องที่อิโนะได้พักอยู่ แต่แน่นอนว่าเมื่อไปถึงเนี่ยก็ประหลาดใจนะ เพราะว่าห้องเนี่ยไม่ได้ล็อก แถมเนี่ยของสิ่งของต่างๆในห้องเนี่ยมันมีลักษณะดูเหมือนกับว่าเจ้าของห้องเนี่ยยังไม่ได้ออกไปไหนเลยด้วยซ้ำเพราะชุดสูทที่ตัวของอิโนะได้ใส่ก็ยังถูกวางไว้อยู่ แถมยังมีกระดาษใบหนึ่งนะที่มันเป็นรายการของที่อิโนะจะต้องออกไปซื้อก็ยังอยู่ที่นั่นอีกด้วย คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะเพื่อนๆว่าในช่วงระยะเวลาที่อิโนะได้มีการแจ้งว่าแขกรับเชิญทุกคนเนี่ยจะให้พักที่นี่เนี่ยเขาก็ได้เหมือนมีการสอบถามว่าแขกแต่ละคนเนี่ยต้องการอะไรบ้าง เพราะเขาเนี่ยกำลังจะเข้าเมืองแล้วก็ไปซื้อของเอามาให้ แต่ปรากฏว่าไอ้กระดาษแผ่นนั้นเนี่ยที่มันเป็นแบบรายการซื้อของอ่ะมันยังอยู่นะ ซึ่งมันลักษณะแล้วเนี่ยโอ้โหมันก็ยิ่งแบบงงไปใหญ่เลยว่าเฮ้ยของมันดูเหมือนกับอิโนะยังอยู่แต่อิโนะไปไหนนะมันก็ยิ่งสร้างความประหลาดใจให้กับทั้งคู่เข้าไปอีก จากนั้นเนี่ยทั้งคู่เนี่ยก็ได้เดินสำรวจต่อนะมายังห้องของมิโนทอร์ซึ่งมันเป็นห้องที่พบศพหรือว่าเป็นห้องที่เกิดเหตุนั่นแหละ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยเขาก็พยายามที่จะมองหาสิ่งต่างๆนะที่ละเอียดมากขึ้นเผื่อว่าจะเจอเบาะแสหรือเจออะไรที่บ่งชี้ได้ว่าใครเป็นคนร้าย ซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็ไปสะดุดอย่างหนึ่งนั่นก็คือเครื่องพิมพ์นั่นเอง อย่างที่ฝนได้บอกนะว่าห้องแต่ละห้องเนี่ยของนักเขียนเนี่ยก็จะมีเครื่องพิมพ์ทิ้งไว้ให้ เพื่อให้พวกเขาเนี่ยได้ใช้ในการแข่งขันในการแต่งนิยาย ซึ่งณตอนนี้เครื่องคอมของซูซากิเนี่ยก็เปิดทิ้งไว้อยู่ และไอ้ด้วยความอยากรู้อยากเห็นของอุตายามะนั่นเองนะก็เลยได้เดินเข้าไปใกล้แล้วก็ทำการอ่านสิ่งที่อยู่บนจอคอมนั้นซึ่งปรากฏว่าตัวของซูซากิเองเนี่ยได้เริ่มเขียนนิยายไปแล้วนะเพื่อนๆ แต่พอเขาอ่านจบเนี่ยเรียกได้ว่ามันก็ต้องตกใจเลยทีเดียว เพราะตัวของซูซากิเนี่ยได้เริ่มเขียนนิยายไปแล้วนะ โดยเรื่องราวในนิยายนั้นเนี่ยมันก็ยิ่งสร้างความประหลาดใจให้กับทั้งคู่ไปอีกหลังจากที่อ่านจบ เพราะเนื้อความในนิยายเนี่ยเขียนไว้ว่าหัวของมิโนทอร์บนเพดานกระจกหนาในกรอบโครงเหล็กสีดำตัดกันเป็นมาเป็นมุมเรขาคณิตเริ่มสว่างขึ้นจากความมืดมิดยามราตรีสะท้อนสีฟ้าอ่อนๆของท้องฟ้ายามต้องสางรุ่งอรุณขับไล่ราตรีให้หลีกพ้น แสงสว่างและความมืดผลัดกันมาเยือนโลกทุกวี่ทุกวัน แม้แต่โบราณกาลครั้งก่อนประวัติศาสตร์ยังเป็นเทพนิยาย ในห้องที่ปลอดภัยไม่มีสิงสาราสัตว์ที่ออกหากินยามราตรีอันดำมืดจะเล็ดลอดเข้ากล้ำกลายได้ในห้องนี้ มีคนคนหนึ่งที่ถูกทิ้งให้นอนตัวเย็นเฉียบ ไม่อาจหนีออกไปจากความมืดได้เสียแล้ว ห้องทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าห้องนั้น อยู่ลึกสุดเข้าไปด้านในของคฤหาสน์ที่มีเขาวงกตอันเป็นสัญลักษณ์ของความตาย และการฟื้นคืนชีพมาตั้งแต่สมัยโบราณ ชายคนนั้นได้นอนหงายอยู่บนพรมเนื้อหนา ขนยาวฟูสีขาวงาช้าง มือและเท้าทั้ง10เกร็งผิดธรรมชาติ อยู่ในสภาพก้อนเนื้อที่ไร้ชีวิต การตายของคนคนนี้วิปริตผิดปกติอย่างมาก แต่ยังมีลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งที่พิสดารขึ้นไปอีก เหมือนเด็กซนใจโหดทำเป็นเล่นเป็นเรื่องตลก นั่นคือใบหน้าสีดำที่ไม่ใช่ของมนุษย์วางอยู่บนหน้าศพ เหมือนปิดซ่อนเอาไว้ ราวกับว่าต้องการทำให้ดูเป็นสัตว์ประหลาดที่อาศัยอยู่ในเขาวงกต ซึ่งชื่อของมันถูกนำมาตั้งเป็นชื่อในห้องนี้ เพราะใบหน้านั้นคือหัวควายสีดำที่ประดับอยู่บนผนังห้องนั้นมาจนถึงเมื่อค่ำคืนนี้ และแน่นอนว่าเมื่อมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ยอุตายามะตกใจมากเลยนะเพื่อนๆ เพราะเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนกับในนิยายเปียบเลย มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยต้องรีบเอาเรื่องนี้นะไปบอกกับทุกๆคนที่อาศัยอยู่ในคฤหาสน์เหล่านี้ แม้แต่คิโนมุระเองเนี่ยก็ตกใจนะ คิโนมุระก็เป็นหนึ่งในนักเขียนนิยายที่เป็นผู้เข้าร่วมแข่งขันในครั้งนี้นั่นแหละ เขาเองเนี่ยก็ตกใจนะ เพราะว่าคนที่ถูกฆาตกรรมไปเนี่ยมันมีลักษณะเหตุการณ์เหมือนกับที่ตัวเองเนี่ยแต่งอยู่เปียบเลย มันก็เลยทำให้ทุกๆคนเนี่ยต่างก็ต้องมาเดากันต่อนะว่า หรือฆาตกรเนี่ยได้มีการสร้างสถานการณ์หรือฆ่าคนแต่งนิยายตามที่คนแต่งเนี่ยเขียนเอาไว้หรือเปล่านะ แต่กว่าจะถึงขั้นตอนนั้นเนี่ยมันก็จะต้องมีอีกอย่างหนึ่งที่เรียกได้ว่าเหมือนทุกคนเนี่ยมีความเห็นพร้อมต้องกัน นั่นก็คือจะต้องทำการชันสูตรศพหรือประมาณการเวลาการเสียชีวิตของคนคนนี้ก่อน ซึ่งณตอนนั้นเองเนี่ยก็ไม่มีใครที่ไหนเลยที่ทำได้ นอกจากเคโกะซึ่งเป็นภรรยาของอุตายามะนั่นเอง เคโกะเองเนี่ยเธอเนี่ยเคยเป็นแพทย์มาก่อน ก่อนที่แต่งงานกับอุตายามะ แล้วก็ได้ออกจากการเป็นแพทย์นะมาเป็นคุณแม่ ซึ่งก็ทำให้เธอเนี่ยจะต้องเข้าไปที่ร่าง แล้วก็ได้ทำการเหมือนกับชันสูตรศพ แล้วก็กะระยะเวลานะว่าศพนี้เนี่ยสิ้นใจไปแล้วกี่ชั่วโมง ซึ่งหลังจากที่เธอเนี่ยได้ทำการพินิจพิเคราะห์ใดๆเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่าเธอเนี่ยได้พบแผลตรงบริเวณท้ายทอยนะ ซึ่งมีแผลที่ลึกมากๆ เหมือนถูกตีด้วยของแข็งและทำให้หมดสติไป และนอกจากนี้ตรงคอนั้นยังมีรอยรัดคออีกด้วย ซึ่งคิดว่าเหยื่อเนี่ยน่าจะตายจากการขาดอากาศหายใจด้วยการรัดคอ แล้วเมื่อทำการรัดคอจนแบบตายไปเรียบร้อยแล้ว ถึงมีการใช้ขวานนะตัดคอจนเกือบขาด ซึ่งกะระยะเวลาว่าศพนี้หรือว่าร่างหรือเหยื่อรายที่2เนี่ยน่าจะเสียชีวิตไปราวๆ12 ชั่วโมงพอมาถึงจนจุดนี้แล้วเนี่ยทุกคนเนี่ยก็คิดไปที่ไหนไม่ได้เลยนอกจากฆาตกรเนี่ยได้มีการลงมือฆาตกรรมเหยื่อตามที่เหยื่อได้แต่งเอาไว้เหมือนกับเป็นฆาตกรรมเลียนแบบอะไรทำนองนั้นแต่แน่นอนว่าตัวของชิมาดะเนี่ยซึ่งเป็นคนที่ทำตัวเหมือนนักสืบที่สุดแล้วเนี่ยเขาเนี่ยก็พูดประมาณว่าเรื่องนี้เนี่ยมันมีอะไรที่ค่อนข้างแปลกอยู่นะเพราะถ้าฆาตกรเนี่ยได้มีการใช้วัตถุบางอย่างรัดคอให้เหยื่อจนขาดใจตายแล้วแล้วทำไมถึงต้องมีการตัดหัวของเหยื่อเพราะถ้าเราอ่านตามในนิยายมันไม่ได้พูดถึงเลยว่าจะต้องมีการตัดคอเหยื่อนะแค่บอกว่าเอาหัวควายมาตั้งไว้ตรงบนหน้าเพื่อเป็นการแบบปกปิดอะไรบางอย่างแต่ในกรณีนี้เนี่ยปรากฏว่าพบว่ามีการเหมือนกับสับคอเหยื่อออกไปเพื่อให้เลือดมันกระเด็นซึ่งมันทำให้มันเลอะเทอะมากมายขนาดนี้มันทำไปเพื่ออะไรโดยชิมาดะเองเนี่ยก็เดาว่าเอ๊ะหรือว่าในระหว่างที่ทำการรัดคอเนี่ยเหยื่อกับคนร้ายอาจจะมีการต่อสู้กันแล้วทำให้คนร้ายเนี่ยมีแผลบางอย่างแล้วเลือดเนี่ยก็ไหลไปเปื้อนพรมเพราะอย่างที่บอกว่าห้องนี้มันเป็นพรมที่ผูกปูด้วยพรมสีขาวนะถ้ามีหยดเลือดลงไปปึ้งแน่นอนว่ามันเป็นหลักฐานที่ชี้ตัวคนร้ายได้เลยคนร้ายอาจจะกลัวเรื่องนี้หรือเปล่าก็เลยจะต้องมีการเหมือนทำการแบบสร้างสถานการณ์ขึ้นมาให้มันยากต่อการที่จะแบบตามตัวคนร้ายมากขึ้นด้วยการสับคอเนี่ยแหละให้เลือดเนี่ยกระเด็นกระจายไปหมดเลยเพื่อที่จะปกปิดรอยเลือดของตัวเองซึ่งแน่นอนว่าทฤษฎีนี้ของชิมาดะเนี่ยมันดูเหมือนค่อนข้างจะเป็นไปได้สูงเลยทีเดียวนะเพื่อนๆเพราะลองคิดดูว่าเนาะถ้าเป็นเราเนี่ยเกิดไปฆาตกรรมใครเข้าแล้วเลือดของเราออกแล้วไปหยดอยู่ตรงนั้นน่ะไอ้หยดเลือดนั้นน่ะเอาไปหาไปตรวจ DNA ก็เจอแล้วว่าเป็นใครนะแน่นอนว่ามันก็อันตรายมันก็ดูมีความเป็นไปได้และอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ พอนำมาจนถึงจุดๆนี้แล้วเนี่ยก็มันทำให้ทุกคนเนี่ยต่างก็ระแวงซึ่งกันและกันนะตัวของคิโนมุระเองเนี่ยก็มีการเสนอด้วยว่าเอ๊ะทุกคนหรือเราจะมาตรวจร่างกายกันดีกว่าว่าถ้าคนร้ายเนี่ยเป็นหนึ่งในพวกเราคนคนนั้นจะต้องมีแผลอย่างแน่นอนนะถ้าหากว่าทฤษฎีของชิมาดะเป็นจริงมันก็เลยนำไปสู่การตรวจร่างกายในที่สุดนะว่าใครเนี่ยมีบาดแผลตรงไหนบ้างตรวจไปตรวจมาปึ้งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแขกรับเชิญรวมถึงแม่บ้านของเราไม่รวมอิโนะนะที่หายตัวไปตั้งหลายวันแล้วตั้งแต่เมื่อวานนะยังไม่รู้เลยว่าอยู่ไหนเนี่ย พอตรวจปุ๊บเนี่ยก็ปรากฏว่าไม่มีใครมีบาดแผลบนร่างกายเลยที่แบบเหมือนอาจจะมีเลือดออกอะไรแบบนี้ไม่มีเลยนะเพื่อนๆมันก็ยิ่งน่าสงสัยไปอีกว่าอะถ้าอย่างนั้นคนร้ายเนี่ยไม่ใช่หนึ่งในพวกเราแล้วแต่น่าจะเป็นใครบางคนหรือเปล่าที่ไม่ได้อยู่ในคฤหาสน์แห่งนี้ แล้วก็ออกจากคฤหาสน์แห่งนี้ได้ และมันก็มีเพียงแค่คนคนเดียวเท่านั้นนั่นก็คืออิโนะเลขาของอาจารย์ของเรานั่นเองนะอิโนะเนี่ยหายไปตั้งแต่ออกไปซื้อของจนป่านนี้และยังไม่กลับมา แล้วเขายังมีกุญแจคฤหาสน์อีกด้วย เขาเป็นเพียงคนคนเดียวที่สามารถเข้าออกคฤหาสน์นี้ได้ และตอนนี้ก็ไม่รู้อยู่ไหน ซึ่งทุกคนเนี่ยต่างก็ปักใจเชื่อแล้วว่าอิโนะจะต้องเป็นคนร้ายอย่างแน่นอน และเผลอๆตอนนี้เนี่ยก็หนีออกนอกคฤหาสน์ไปแล้ว และขังให้พวกเขาเนี่ยอยู่ในคฤหาสน์แบบนี้ เอาล่ะเพื่อนๆตอนนี้เนี่ยเราก็มาถึงจุดที่แบบว่าพีคเข้าไปอีกแล้วนะ เพราะตอนนี้เนี่ยนอกจากจะมีเหยื่อรายที่2แล้วเรารู้แล้วว่าเหยื่อรายที่2เนี่ยเป็นหนึ่งในคนเขียนนิยายทั้ง4คนนะ นั่นหมายความว่าณตอนนี้ในคฤหาสน์เนี่ยคนที่เป็นผู้เข้าร่วมการแข่งขันการเขียนนิยายจาก4เนี่ยเหลือ3คนแล้วนะเพื่อนๆ แล้วแน่นอนว่าพอเหตุการณ์นี้มันผ่านไปแล้วทุกคนเนี่ยยังถูกขังอยู่ที่นี่ในคฤหาสน์ปิดตายหลังนี้ ต่างก็ต้องเหมือนกับรออ่ะ เพราะไม่รู้ว่าจะทำยังไงจริงๆ แล้ว3คนที่เหลือเนี่ยก็เลยมีการพูดคุยกันนะว่าเราเนี่ยจะทำยังไงต่อ ข้อสรุปก็คือทุกคนเนี่ยจะดำเนินการ แข่งขันการแต่งนิยายคดีฆาตกรรมต่อไปภายใต้สถานการณ์ที่น่ากดดันแบบนี้ กฎของเรื่องก็คือว่าทุกคนทั้ง3คนเนี่ยจะต้องอยู่ในห้องในการเขียนนิยาย และจะออกมาอีกครั้งหนึ่งในช่วงมื้อค่ำประมาณ1ทุ่มพร้อมกับคนอื่นๆที่เป็นคณะกรรมการอีก3คนส่วนแม่บ้านของเราเนี่ยแน่นอนว่าก็ไม่ได้กลับบ้านเหมือนกันนะ ก็ยังคงต้องอยู่ในคฤหาสน์แห่งนี้ แล้วก็คอยอำนวยความสะดวกในเรื่องของอาหาร และการทำความสะอาดเหมือนเดิม และแล้วเนี่ยในช่วงที่อุตยามะเนี่ยกำลังนั่งเล่นอยู่ในห้องนั่งเล่นนะ ก็เหมือนกับเขาก็พยายามที่จะประติดประต่อเรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลา 1-2 วันที่ผ่านมานะ มันเป็นอะไรที่หนักมากๆเลย เขาเนี่ยก็พยายามคิดว่า ทฤษฎีที่ว่าคนร้ายคืออิโนะเนี่ยมันจะเป็นจริงๆหรอนะ แล้วก็คนที่ออกความเห็นนี้เนี่ยก็คือคิโนมุระเนาะ ซึ่งคิโนมุระเนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในนักเขียนนี่แหละ แต่ไอความคาใจของอุตายามะเนี่ยมันเหมือนกับมันมีบางอย่างที่มันไม่สมเหตุสมผลนะเพื่อนๆ ก็เลยอยากจะเอาทฤษฎีนี้เนี่ยเหมือนกับไปคุยกับคิโนมุระอีกรอบนึงเหมือนกับเพื่อที่จะแบบถกกันแล้วก็หาความเป็นไปได้อื่นๆนะ ไอความคาใจและความสงสัยนี่แหละ มันก็เลยทำให้อุตายามะเนี่ยได้เดินไปยังห้องที่คิโนมุระพักอยู่ ซึ่งเมื่อตัวของอุตายามะได้ไปถึงห้องแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่าห้องเนี่ยไม่ได้ปิดนะ มันเปิดทิ้งไว้ แล้วพอเขาเนี่ยเรียกอะก็ไม่เจอไม่มีใครขานรับเลย อุตายามะก็เลยเดินเข้าไปในห้องนะ แล้วก็ปรากฏว่าไม่มีใครอยู่จริงๆด้วย แต่เขาเนี่ยก็เป็นคนอยากรู้อยากเห็นนะเนาะ ก็ไปสะดุดตากับเครื่องพิมพ์นะที่เปิดเครื่องทิ้งไว้อยู่ และแน่นอนว่าในนั้นเนี่ยก็มันเหมือนกับมีคนเขียนนิยายอะทิ้งไว้อยู่นะ ไอ้ความอยากรู้อยากเห็นของเขาเนี่ยก็อยากรู้นะว่ามันจะไปแต่งเรื่องราวอะไร ก็เลยทำให้เขาเนี่ยเผลอไปอ่านบทความที่อยู่บนจอนั้น ซึ่งบทความหรือนิยายที่เริ่มแต่งขึ้นเนี่ย ได้พิมพ์ไว้ว่า หญิงรอชาย ยามราตรี อยู่ในห้องที่ปิดไฟมืด ซุกตัวกลั้นหายใจนิ่งอยู่ในความมืด ตั้งมั่นไม่พะวกพะวนกับสิ่งที่จะกระทำจากนี้ไป ไม่ได้มั่นใจว่าจะต้องสำเร็จแน่นอนแต่ก็ไม่ได้กลัวพลาด ความหวังน่ะเหรอ ใช่ หวังที่จะชนะเกมนี้ก็เท่านั้นเอง คุณผมมาแล้ว เสียงผู้ชายทักเข้ามาจากหน้าประตู เชิญ ผู้หญิงตั้งใจตอบให้ช้าไปจังหวะหนึ่ง ประตูไม่ได้ล็อก ผู้ชายบีบประตูเปิดประตูเข้ามาในห้อง เอ๊ะ ทำไมอยู่มืดๆอย่างนี้ล่ะ ชายแปลกใจที่ห้องเนี่ยถูกปล่อยให้มืดอยู่ ทำไมไม่เปิดไฟ ฉันชอบความมืด ผู้หญิงตอบ และเวลาอย่างนี้เราจะเห็นดวงดาว แสงสีฟ้าอ่อนๆของดวงดาวส่องผ่านเพดานกระจกเข้ามาในห้อง นัดพบกันในคฤหาสน์ใต้ดินท่ามกลางแสงดาวบนฟากฟ้าเนี่ยหรูไม่น้อย ดูเหมือนตาของชายจะชินกับความมืดขึ้นบ้าง เขาเอื้อมไปข้างหลังและดึงประตูปิดเข้ามา เรามาชนแก้วกันหน่อยไหม หญิงรินไวน์ลงในแก้วที่เตรียมไว้สำหรับสองคน แล้วเลื่อนแก้วหนึ่งให้ผู้ชาย เชิญ ขอบใจนะ ว่าแต่คุณรู้หรือเปล่าว่าห้องนี้ชื่ออะไร ไม่รู้ได้ไง ก็ที่หน้าห้องประตูเนี่ยมีป้ายติดอยู่ว่าเมเดีย ไม่ใช่เหรอ เมเดียคือชื่อที่ปรากฏอยู่ในเทพนิยายกรีก หนึ่งในบรรดาที่ถูกนำมาตั้งเป็นชื่อห้องในคฤหาสน์แห่งนี้ แล้วรู้หรือเปล่าว่านางคือใคร เมเดียที่เป็นแม่มดนะหรอ ใช่ นางเป็นเทพธิดาผู้มีเวทมนต์คาถาแกร่งกล้าของกษัตริย์อีอีทัสแห่งกอคิส มีชีวิตผ่านอะไรๆมามากมาย จนกระทั่งได้เสกสมรสกับกษัตริย์อีเจสแห่งเอเธน และคิดที่จะวางยาพิษฆ่าทีซีอุสผู้เป็นโอรสของสวามี หือ ห้องนี้คือเมเดีย และห้องของคุณคือทีซีอุส หลังจากนั้นก็เงียบไป มามามาเรามาดื่มดีกว่า หญิงชูแก้วขึ้น ผู้ชายก็เลยบอกว่า เล่าเรื่องอะไรแปลกๆ ชายทำหน้านิ่งอยู่ในความมืด สักพักหนึ่งก็พูดออกมาว่า อย่าบอกนะว่าในแก้วมียาพิษ ผู้หญิงยิ้มนิดน้อยแล้วบอกว่า ไม่รู้สิ คงต้องให้เดาเอาเอง หลังจากที่อุตายามะอ่านจบเนี่ยก็ตกใจในทันทีเลยนะเพื่อนๆ เพราะเขาเนี่ยเริ่มสงสัยแล้วว่าเอ๊ะ แม่มดเมเดียที่กำลังวางยาพิษทีซีอุสงั้นเหรอ มันเป็นเรื่องในนิยายที่ถูกแต่งขึ้นนี่ แล้วที่สำคัญ ห้องของคิโนมุระก็คือห้องทีซีอุสซะด้วย หรือว่ามันจะเป็นไปตามนิยาย มันก็เลยทำให้อุตายามะเนี่ยร้อนรนนะวิ่งออกจากห้องที่มีชื่อว่าทีซีอุสซึ่งเป็นห้องที่คิโนมุระเนี่ยอยู่ แล้วก็วิ่งทั่วเลยนะเพื่อที่จะหาว่าคิโนมุระเนี่ยอยู่ที่ไหน จนสุดท้ายเนี่ยก็ไปเจอกับห้องห้องหนึ่ง ซึ่งประตูห้องเนี่ยเปิดอยู่ แล้วเจอร่างร่างหนึ่งขาเหยียดยาวแข็งทื่ออยู่ และแน่นอนว่าในที่สุด อุตายามะเนี่ยก็ได้พบร่างของคิโนมุระจริงๆ เมื่อเขาไปเช็คชีพจรปุ๊บเนี่ยก็ต้องตกใจนะ เพราะเป็นไปตามที่เขาคาดจริงๆ คิโนมุระได้ตายไปแล้ว เขาเนี่ยทำอะไรไม่ถูก รีบวิ่งแล้วก็เรียกทุกคนมาที่นี่ หลังจากที่ทุกคนมารวมตัวกันที่นี่อีกครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยก็ได้มีการตรวจสอบร่างกายนะ ก็ปรากฏว่าศพที่3หรือร่างร่างนี้ที่ถูกฆาตกรรมนั้น ไม่มีแผลเลย ไม่มีร่องรอยการรัดคอเหมือนศพแรกด้วย มีเพียงแต่มือเท้าเกร็งเหมือนถูกวางยา ซึ่งในขณะที่คิดคิดไปเนี่ยนะมันก็ทำให้ทุกคนเนี่ยก็ต้อง survey ดูรอบห้องนะว่ามันมีเหตุการณ์อะไรผิดปกติหรือมันมีอะไรที่มันดูเป็นหลักฐานได้บ้างก็ไปสะดุดตากับปลั๊กไฟที่อยู่ตรงประตูทางออกนะที่มันดูเหมือนแบบมีแผ่นพลาสติกสีใสๆเนี่ยแปะอยู่ แผ่นพลาสติกนั้นมีของเหลวสีน้ำตาลแดงแปะอยู่ทั่วไปเลยและหลังจากนั้นชิมาดะซึ่งทำตัวเหมือนกับเป็นนักสืบของเราเนี่ยก็ได้เข้าไปสังเกตใกล้ๆพอดมไปปุ๊บเนี่ยก็รู้เลยว่ากลิ่นนั้นเนี่ยมันเป็นกลิ่นของนิโคตินซึ่งจริงๆแล้วนิโคตินเนี่ยมันจะเป็นสารตัวหนึ่งนะที่อยู่ในบุหรี่ถ้าหากว่าได้รับหรือได้สูดเข้าไปในปริมาณที่เข้มข้นมากๆเนี่ยมันจะไปกระทบต่อระบบประสาทแล้วก็ทำให้หยุดหายใจได้ทุกคนเนี่ยก็ร้องอ๋อกันเลยว่าอ๋อสิ่งที่ทำให้คิโนมุระเนี่ยได้เสียชีวิตไปมันก็คือไอ้นิโคตินตัวนี้นี่เองงั้นแสดงว่าจากทฤษฎีที่ใครหลายๆคนต่างก็เชื่อกันว่าคนร้ายได้ออกจากคฤหาสน์แห่งนี้ไปแล้วเนี่ยมันไม่จริงนะสิ นั่นหมายความว่าคนร้ายเนี่ยยังคงวนเวียนอยู่ในคฤหาสน์เหล่านี้แล้วคนร้ายเนี่ยเป็นใครกันแน่ล่ะ ที่จะมีความสามารถที่จะหลอกล่อให้คิโนมุระเนี่ยออกจากห้องแล้วมาติดกับอยู่ที่ห้องห้องนี้ได้แล้วตัวชิมาดะเองเนี่ยก็หลังจากที่สำรวจห้องเรียบร้อยก็มาสำรวจที่ร่างของศพอีกนะก็พบกับกระดาษนะที่มันแบบแฉลบออกมาจากกระเป๋าเสื้อเป็นกระดาษโน้ตสีขาวๆเล็กๆซึ่งด้านในเนี่ยเขียนไว้ว่าตีหนึ่งคืนนี้ฉันจะรออยู่ที่ห้องสันทนาการมีเรื่องสำคัญเกี่ยวกับการแข่งขันที่อยากปรึกษากรุณามาให้ได้และอย่าบอกใครเป็นอันขาด ลงชื่อมาโดกะโอ้โหมาถึงตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเรื่องราวของนิยายเนี่ยเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วนะเพื่อนๆเพราะตอนนี้เนี่ยในบ้านหลังนี้มีร่างของคนไร้ชีวิตถึง3ร่างด้วยกันแล้วถ้าไม่นับร่างของอาจารย์ที่ลงมือจบชีวิตด้วยตัวเองเนี่ยก็จะมีเหยื่อ2คนนะที่ถูกฆาตกรรมซึ่งเหยื่อรายแรกก็เป็นนักเขียนตายเหมือนกับที่ตัวเองเขียนเดะแล้วมาเหยื่อรายที่2ก็คือคิโนมุระที่เพิ่งเจอศพเนี่ยก็ตายไปแล้วเหมือนกับเนื้อเรื่องในนิยายอีกนะเพื่อนๆแล้วที่สำคัญยังเจอเบาะแสสำคัญเป็นกระดาษโน้ตที่เขียนโดยมาโดกะที่มีการเหมือนนัดแนะให้ชายคนนี้เนี่ยออกมาเจอกันที่ห้องนี้แล้วก็ถูกฆาตกรรมในที่สุดแน่นอนว่าทุกคนต่างก็พุ่งเป้าไปที่มาโดกะแล้วนะว่าหรือมาโดกะเนี่ยเป็นคนร้ายกันแน่แต่การที่จะทิ้งหลักฐานแบบนี้ไว้ให้มันดูเหมือนกับตามตัวง่ายเกินไปเนี่ยมันก็ยังไงยังไงอยู่นะเพื่อนๆแล้วฝนเนี่ยก็ต้องบอกก่อนนะว่าเพราะจริงๆแล้วมาโดกะเนี่ยมันมีความสัมพันธ์บางอย่างกับผู้ตายรายนี้ด้วยตัวของอุตายามะหรือบรรณาธิการของเราเองเนี่ยก็คิดด้วยสมองอันแบบมึนๆงงๆเลยนะว่ามันจะเป็นอย่างนั้นได้ยังไงหรือจริงๆแล้วเนี่ยมาโดกะของเรากำลังจะมีเรื่องสำคัญที่เกี่ยวกับการแข่งขันนั่นหมายความว่าทั้งคู่เนี่ยอาจจะทำข้อตกลงอะไรบางอย่างที่เหมือนกับดีลลับกันก็ได้ยกตัวอย่างเช่นถ้าใครคนใดคนหนึ่งชนะการแข่งขันก็เอาเงินรางวัลเนี่ยมาแบ่งกันซึ่งมันก็ไม่แปลกอะไรเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยคิโนมุระของเราหรือคิโยมุระของเราเนี่ยกับมาโดกะเนี่ยเคยเป็นสามีภรรยากันมาก่อนแต่ทั้งคู่เนี่ยได้แยกย้ายหรือว่าหย่าร้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วในปัจจุบัน ซึ่งไอ้ทฤษฎีเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้นะ ถ้าสองคนนี้เนี่ยร่วมมือกัน แต่มันจะมีเหตุผลอะไรล่ะ ถ้าสองคนนี้ตกลงกันว่าไม่ว่าใครชนะก็เอาเงินรางวัลมาแบ่งกันอยู่ดี แล้วทำไมมาโดกะถึงจะต้องลงมือแบบนี้ด้วย คิดแล้วคิดอีกมันก็ยังไม่ make sense นะเพื่อนๆ นั่งงงกันอีกรอบนึงว่าจะเอายังไงกันดีกับจำนวนเหยื่อที่เพิ่มขึ้น แล้วยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครเป็นคนร้าย มาถึงจุดๆนี้แล้วนะเพื่อนๆ โอ้โห เรียกได้ว่าเรื่องราวเนี่ยเข้มข้นมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวฝนเนี่ยก็จะขอเบรกนะ สปอยนิยาย EP 2 ไว้เท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยว EP หน้าเนี่ยเราจะมาดูกันนะคะว่าแขกรับเชิญคนอื่นๆที่เหลืออยู่นะคะ รวมถึงคณะกรรมการของเราทั้ง3คนเนี่ยจะจัดการยังไงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ แล้วการเขียนนิยายจะดำเนินต่อไปไหม แล้วจะมีคนตายเพิ่มขึ้นอีกหรือเปล่า คดีปริศนานี้จะถูกไขออกยังไง ต้องรอติดตามกันใน EP หน้านะคะ และสำหรับ EP นี้นะฝนก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะเพลิดเพลินนะคะ แล้วก็แฮปปี้กับการที่ได้ฟังสปอยใน EP นี้ค่ะ และใครที่ฟังจนมาถึงตอนจบนี้แล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ และอย่าลืมติดตามกันใหม่ใน EP ถัดไป EP 3 นะคะ แล้วก็ฟังมาถึงตอนนี้แล้วอย่าลืมเหมือนเดิมนะคะ กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ฝนด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าทุกวันพุธค่ะสำหรับวันนี้สปอยนิยายคดีฆาตกรรม เรื่องราวของคดีฆาตกรรมในคฤหาสน์เขาวงกต EP 2 ก็จบไปเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้า อาทิตย์นี้สวัสดีค่ะ